ค่ะ วันนี้พบกับช่อง Cheer Little Girl นะคะ เย้ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เป็นวันวันพุธนะคะ ก็ได้ไปโรงเรียนเอ่อเปิดวันแรกของเดือนมกรานะคะ สองห้าหกหก นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ อากาศก็ตอนนี้ก็เริ่มหนาวมาแล้วค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มาคุยเล่นกับทุกคนนะคะ ก็เชียร์ไม่ได้ลงคลิปนานเลยค่ะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อ่า วันนี้เชียร์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ว่าจะพามาดูบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านค่ะ นี่เลยบรรยากาศหลังบ้านนะคะ นี่ พื้นที่ก็พื้นที่บ้านเชียร์ก็กว้างอยู่นะคะ ก็นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็คือเราจะมาแนะนำเอ่อน้องหมานะคะ ให้ทุกคนได้ <laughs> รู้จักนะคะ เอ่อ หมานะคะ นี่คือน้องเจ้านมสดค่ะ เจ้านมสด ไหน นี่คือนมสดนะคะ นมสดคือเอ่อดาราประจำช่องเอ่อพ่อนะคะ เอ่อดาราประจำช่องเอ่อไอวิทพี่หญิงนะคะ ก็เขาเข้าทุกฉากเลยค่ะ อ่า นี่คือเจ้านมสดนะคะ นี่เจ้านมสด ขอมือแล้วโชว์สเต็ปแล้วลุกขึ้น ลุกขึ้นมาว้ายไม่ได้เลย ลุกขึ้น ไม่ยอมลุกเลยค่ะ ทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะจ๊ะ นี่คือตัวต่อไปค่ะ นี่เลย น้องกุยฮุยนะคะ เดี๋ยวเขาเขามีลูกนะคะ เขามีลูกประมาณสี่ สี่ สี่ตัวนะคะ ก็มีคนเอาไปเลี้ยงบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เหลือตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเอามาให้ดูค่ะ เมื่อกี้นะคะ ที่ว่าจะเอาน้องหมาลูกหมาให้ดูนะคะ นี่คือน้องหมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ น้องหมีเองครับ เป็นหมานะคะ แต่ว่าตั้งชื่อหมี <laughs> เพราะว่าน้องขนปุยมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้คือแม่ของน้องหมีนะคะ คุณกุยฮุยค่ะ ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะคะ เพราะว่าหมาที่บ้านคือเห่ากันไม่ไหวเลยค่ะ อืม ดูสิคะน้องหมี น้องหมียังเดินไม่คล่องเลยนะคะ ก็อุ้มเล่นๆ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ให้ เอ่อ ให้เชียร์ตอบคอมเมนต์ได้ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยลงคลิปนะคะ เพราะว่าไปโรงเรียนมีสอบนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ค่ะ เออ นี่ นี่น้องเนาะ น้องสดมาแล้วนะคะ โอ๊ย หาวแล้ว หาวนอนแล้วค่ะทุกคน อ่า ถึงเวลาที่เชียร์ก็ต้อง อืม พาเจ้าหมีน้อยไปนอนนะคะ หมีน้อยบ๊ายบาย ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cheer Little Girl ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่ๆ จุ๊บ